สวัสดีค่ะเด็กๆครูทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเอค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะครูทิพย์
วันนี้มาพบกับครูทิพย์กับครูเอในเกร็ดความรู้กับครูภาษาไทยนะคะ วันนี้เสนอตอน
อ้าวเสนอตอนอะไรคะคำไทยมักใช้ผิดค่ะ
ค่ะในชีวิตประจำวันของพวกเราส่วนใหญ่คำไทยบางคำคำในภาษาไทยบางคำมีเขียนผิดบ้าง พูดผิดบ้างนะคะ แต่ในคลิปนี้สำหรับเด็กๆระดับชั้นป .2 ป .3 อาจจะยังไม่ได้เรียนคำบางคำในคลิปนี้แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราดูเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ แล้วก็คำเหล่านี้เด็กๆอาจจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็คลิปนี้เด็กๆสามารถเรียนรู้ไปพร้อมกับพี่ๆได้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเผื่อเราไปร้านอาหารแล้วเราไปเจอคำพวกนี้ เราจะได้บอกคุณพ่อคุณแม่ได้ถูกนะคะ ว่าคำที่ถูกต้องมันคืออะไรค่ะ
อยากรู้หรือยังคะเด็กๆว่าคำไทยที่เรามักใช้ผิดมีอะไรบ้าง
อยากรู้แล้วค่ะคุณครูทิพย์
ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
คำแรกนะคะ คือคำว่าโคตรนะคะ เด็กๆส่วนใหญ่จะเป็นรอเรือมาด้วยเป็นการออกเสียงควบกล้ำแต่รอเรือตัวนี้ไม่ได้ออกเสียงนะคะ เป็นพยัญชนะไม่ออกเสียง เวลาเด็กๆเขียนคำที่ถูกต้องรอเรือจะต้องอยู่หลังตอเต่านะคะคำนี้เป็นคำนาม หมายความว่าวงศกุล เผ่าพันธุ์ หรือต้นสกุลนั่นเอง
คำต่อไปนะคะคำว่าน้ำมันก๊าซแต่เด็กๆส่วนใหญ่ชอบออกเสียงว่าน้ำมันก๊าซซึ่งผิดนะคะ ถ้าเป็นคำไทยแท้เราจะไม่ออกเสียงเสียงสอนะคะ หรือเสียงซอนะคะ เราจะอ่านว่าน้ำมันก๊าซและตัวสะกดก็ไม่ใช่ตัวซอโซ่ด้วยต้องเป็นตัวดอเด็กค่ะคำนี้เป็นคำนามค่ะ มีความหมายว่าน้ำมันชนิดหนึ่งใช้จุดไฟตะเกียงค่ะ คำต่อไปนะคะคำต่อไปค่ะ
คำนี้เราเจอกันบ่อยๆนะคะคำนี้ส่วนใหญ่เด็กๆจะอ่านว่าจราจนคือมีรอเรือนะคะ แต่คำที่ถูกต้องจราจนจะต้องเป็นลอลิงนะคะ เป็นพยัญชนะต้นนะคะคำนี้เป็นคำนามนะคะ หมายความว่าความปั่นป่วนวุ่นวายไม่มีระเบียบนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปกันเลยคำต่อไปคือคำว่าบังสุกุลนะคะส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเราจะชอบพูดคำว่าบังสกุลซะส่วนใหญ่เป็นภาษาพูดที่เราใช้กันจนเคยชินจนลืมนึกไปว่าอ๋อคำที่ถูกต้องต้องอ่านว่าบังสุกุลนะคะต้องมีสระอุด้วยคำว่าบังสุกุลเป็นคำนามนะคะแปลว่า ผ้าที่พระภิกษุชักจากศพหรือที่ทอดไว้หน้าศพหรือที่ทอดบนด้ายสายสิญจน์หรือผ้าโยงที่ต่อจากศพด้วยการปลงกรรมฐานนะคะเหล่านี้เรียกว่าผ้าบังสุกุลค่ะ
คำต่อไปนะคะอานิสงส์เด็กๆสังเกตคำว่าสงฆ์ลูกสังเกตคำว่าสงฆ์นะคะสงฆ์คำนี้ที่มีคอระฆังเป็นตัวการันจะหมายถึงพระสงฆ์ค่ะเราจะไม่ใช้คอระฆังการันนะคะอานิสงส์ที่ถูกต้องคำที่ถูกต้องจะใช้สอเสือกรันไว้ด้านหลังค่ะคำนี้เป็นคำนามนะคะหมายถึงผลแห่งกุศลกรรมผลบุญประโยชน์เช่นอานิสงส์กฐินค่ะ
คำต่อไปนะคะคำว่าบิดพริ้ว ไม่ได้อ่านว่าบิดพริ้วนะคะเราจะใช้ลอลิงในการควบกล้ำเราไม่ใช้รอเรือนะคะบิดพริ้วเป็นคำกริยาค่ะแปลว่าหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามสัญญาหรือปฏิบัติไม่ตรงตามข้อตกลงค่ะ
คำต่อไปคำนี้เราเจอในชีวิตประจำวันกันบ่อยๆเลยใช่ไหมคะคุณครูทิพย์
ใช่ค่ะ
คำนี้อ่านว่าคลินิกนะคะไม่ได้อ่านว่าคลินิกเด็กๆต้องเปลี่ยนสระค่ะจากสระอีให้เปลี่ยนเป็นสระอินั่นเอง คำนี้เป็นคำนามค่ะหมายถึงสถานรักษาพยาบาลโดยมากจะเป็นของเอกชนมักไม่รับผู้ป่วยให้พักรักษาตัวประจำนะคะแผนกของโรงพยาบาลที่รักษาโดยเฉพาะทางนะคะคำนี้ใช้ให้ถูกต้องนะคะ
คำต่อไปกันเลยค่ะคำต่อไปคือคำว่าอุบาทนะคะคำว่าอุบาทที่ถูกต้องจะต้องมีวอแหวนกลันด้วยถ้าไม่มีวอแหวนกลันคำว่าบาทตรงนี้ก็คือหน่วยค่าหน่วยของเงินในประเทศไทยนะคะคำนี้เป็นคำวิเศษค่ะแปลว่าอัปรีไม่เป็นมงคลค่ะ
คำต่อไปกันเลยคำนี้เพิ่งผ่านบทเรียนกันไปเองนะคะสำหรับน้องๆนะคะคำนี้อ่านว่าทะเลสาบค่ะตัวสะกดด้านหลังนะคะคำที่ถูกต้องจะต้องเป็นบอใบไม้สะกดนะคะเราจะไม่ใช้ปอป่านะคะคำนี้เป็นคำนามหมายถึงห้วงน้ำใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบมี2ชนิดคือทะเลสาบน้ำจืดและทะเลสาบน้ำเค็มค่ะ
คำต่อไปค่ะคำว่าโอกาสคำนี้เด็กๆเขียนผิดกันค่อนข้างบ่อยบ่อยมากนะคะคำว่าโอกาสที่ถูกต้องจะต้องเป็นสอเสือสะกดแต่ถ้าเป็นสอสลาสะกดนั้นจะเป็นอากาศนะคะไม่ใช่โอกาสนะคะคำนี้เป็นคำนามแปลว่าช่องทางเวลาที่เหมาะจังหวะที่เหมาะสมค่ะ
คำต่อไปคำนี้ก็เจอบ่อยนะคะ เด็กๆมักเขียนผิดบ่อยด้วยนะคะคำนี้อ่านว่าศีรษะนะคะ แต่ว่าสระอีมันอยู่ตรงสอศาลาจึงจะถูกต้องนะคะ เด็กๆมันไม่ใช่คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ถ้าสระอีไปอยู่ตรงรอเรือจะผิดทันที เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเปลี่ยนสระอีใหม่มาอยู่ตรงสอศาลาค่ะคำนี้เป็นคำนามนะคะ หมายถึงหัวเป็นคำสุภาพที่ใช้แก่คนค่ะ
คำต่อไปค่ะคำว่าผัดไทยคำนี้เราจะเห็นบ่อยมากๆแล้ว
ใช่
ร้านหลายๆร้านเป็นไงคะคุณเอ
มักจะใช้ผิดอยู่บ่อยๆนะคะ
ใช่เลยค่ะส่วนใหญ่ร้านที่ขายผัดไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมียอยักษ์กำกับไว้ด้านหลังแต่คำที่ถูกต้องคำว่าผัดไทยต้องมียอยักษ์ด้วยนะคะคำนี้
ใช่เลย
เป็นคำนามค่ะก็คือเป็นอาหารชนิดหนึ่งใช่ไหมคะที่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะผัดไทยพูดแล้วก็หิวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหิวเลยค่ะ เดี๋ยวจบคลิปเราไปกินผัดไทยกันดีกว่าค่ะครูทิพย์
ต้อง ต้องกินแล้วล่ะค่ะ
<laughs> คำต่อไปเลยค่ะคำนี้มาอีกแล้วอาหารค่ะครูทิพย์ค่ะ
เริ่มหิวแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว
คำนี้อ่านว่าพระแนงค่ะ แต่คำที่มักพบกันก็คือพอพานจะไม่มีสระอะนะคะ แต่คำที่ถูกต้องเด็กๆต้องนำสระอะเข้าไปอยู่ด้วยคำนี้จึงอ่านว่าพระแนงค่ะ เป็นคำนามนะคะ หมายถึงแกงคั่วไก่หรือเนื้อเป็นต้น น้ำแกงจะข้นๆค่ะ
ค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าเปอร์เซ็นต์คำว่าเปอร์เซ็นต์ที่มักจะเขียนผิดกันก็คือจะไม่มีไม้ไต่คูคำที่ถูกต้องที่เขียนถูกต้องคำว่าเซนจะต้องมีไม้ไต่คูด้วยนะคะคำนี้เป็นคำนามหมายถึงจำนวนที่เทียบเป็นส่วนร้อยหรือร้อยละการคิดเทียบเป็นส่วนร้อยเรียกว่าร้อยละหรือต่อร้อยใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แทนค่ะ
อ้าว เป็นยังไงคะ หลายคำเลยค่ะ คุณครูทิพย์
ค่ะ
หลายคำที่ผ่านไปเมื่อกี้เด็กๆพอจะคุ้นตาคุ้นหูกันบ้างไหมคะว่าคำไหนที่เขียนผิดคำไหนที่เขียนถูก ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ คุณครูเอกับคุณครูทิพย์มีเกมมาให้เล่นด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาแก้คำผิดกันนะคะ ดูซิว่าเด็กๆจะแก้คำผิดได้กี่ข้อ
เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันนะคะช่วยครูทิพย์กับครูเอแก้คำผิดด้วยอ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเล ย อ้าวคำนี้อ่านว่าอะไรคะคุณครูทิพย์
ผะแนงค่ะ
อ้าวผิดตรงไหนเมื่อกี้คุณครูเอเพิ่งบอกกับครูทิพย์ไปเองว่าหิว
ตรงไหนผิด ผะแนงค่ะ แล้วคำนี้ผิดตรงไหนเด็กๆช่วยครูทิพย์คิดหน่อยช่วยคิดหน่อยค่ะ
ช่วยกันคิด คิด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 
ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ
นับถอยหลังแล้วค่ะ5 4 3 2 1
หมดเวลา หมดเวลาแล้วเฉลยก็คือ
ต้องมีสระอะมาด้วยค่ะอ่านว่าพระแนงนั่นเอง
คำต่อไปคำว่ากังวานเดี๋ยวครูทิพย์ใบ้ให้จุดที่ผิดคือตัวสะกดของคำว่าวานค่ะ
อ้าวตัวอะไรคะรอจุฬาหรือเปล่าคะครูทิพย์
รอจุฬาปลาหวานหรือเปล่า <laughs> ถ้ารอจุฬาอาจจะเป็นปลาวานนะคะเด็กๆคิดว่ากังวานน่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร
อ่า ชื่อเสียงโด่งดังค่ะกังวานเลยค่ะ
จะหมดเวลาแล้วนะคะ
นับถอยหลังแล้วนะ5 4 3 2 1หมดเวลา เป็นนอหนูสะกดนั่นเองค่ะกังวานตัวนี้
เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะคำว่ามัคคุเทศก์
แปลว่าอะไรคะครูทิพย์
มัคคุเทศก์หมายถึงผู้ที่นำเที่ยวค่ะมัคคุเทศก์เดี๋ยวครูทิพย์ใบ้ให้ผิดตรงตัวการันค่ะ ผิดตรงตัวการันค่ะ
ผิดตรงตัวการันตัวอะไรเอ่ยเด็กๆพอจะคุ้นเคย รีบไปหาพจนานุกรมกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
<laughs> จะหมดเวลาแล้วนะคะจะหมดเวลาแล้วนะคะ
นับถอยหลังแล้วนะคะ5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ
ที่ถูกต้องก็คือจะต้องเป็นกอไก่การันนั่นเองนะคะ
ถ้านอนหนูการันมันจะหมายความว่าอะไรคะครูทิพย์
ฟังเทศแล้วค่ะหมายถึงการสั่งสอนของพระ
โอเค พระนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวคำนี้อ่านว่าสังสรรค์
เอ๊ะแล้วจะผิดตรงไหนอ่ะ
ผิดตรงไหนอ่ะ
มันไม่น่าผิดเดี๋ยวบอกมันผิดด้วยหรอคำนี้คุณครูให้ผิดหรือเปล่ามันมีผิดด้วยหรอ
อะไรมันหายไปลูกข้างหลัง
มีอะไรมีส่วนหนึ่งที่หายไปอ่ะช่วยครูทิพย์คิดหน่อย
คิดเลยค่ะครูเอให้เวลาค่ะเดี๋ยวจะนับถอยหลังแล้วนะคะ5 4 3 2 1หมดเวลา
คำที่ถูกต้องจะต้องมีคอควายเป็นตัวการันนั่นเองนะคะคำว่าสังสรรค์นะคะ
อ้าวคำนี้อ่านว่าผาสุก และผิดตรงไหนล่ะมันก็คือความสุขอ่ะครูทิพย์
ผาสุกผิดตรงไหนครูทิพย์ใบ้ให้ตัวสะกดค่ะตรงคำว่าสุขค่ะตัวสะกดผิดแน่นอนค่ะเด็กๆคิดว่าตัวสะกดน่าจะเป็นอะไร
อ้าวดูเลยค่ะมาตราแม่กกค่ะลูกดูเลยค่ะ มีกี่ตัวเอามาให้หมดเลย
คิดว่าเป็นคำไหนเอ่ยติ๊กตอกคิดว่าเป็นคำไหนคะ
นับถอยหลังแล้วนะคะ5 4 3 2 1หมดเวลา สะกดด้วยตัวกอไก่นั่นเองค่ะผาสุก
คำต่อไปค่ะคำว่าอนุญาตคำนี้ผิดบ่อยมาก
ใช
เด็กๆเขียนผิดบ่อยมากคำว่าอนุญาต
่ เกินมาค่ะใส่เกินมา
ใช่อันนี้เกิดต้องตัดออกค่ะ
ต้องตัดออก
อันนี้ต้องตัดเราจะตัดอะไรออกเราจะต้องตัดอะไรออก
อ้าวคิดเลยค่ะลูกเราตัดอะไรออกดีนะตัดสระอุใช่ไหมคะครูทิพย์
อนุญาตแล้วค่ะถ้าอย่างนั้น
<laughs> นับถอยหลังแล้วนะคะ
<laughs> มันจะไม่ได้นุแล้ว
5 4 3 2 1หมดเวลา เราตัดสระอิออกนั่นเองอนุญาตไม่มีสระอิตรงตอเต่านะคะแต่ถ้าญาติมีสระอิตรงตอเต่าจะแปลว่าญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือลุงป้าน้าอานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะคำต่อไป คำว่ากฎหมายคำว่ากฎหมายเอ๊ะอะไรผิดแต่เด็กๆหลายคนคุณทิพย์เชื่อว่าน่าจะพอเดาออกแล้วว่าผิดตรงไหน
มันเขียนใกล้เคียงกันมากเลยใช่ไหมคะครูทิพย์
ใกล้มากคล้ายๆมาก <laughs> เปลี่ยนนิดเดียวเองค่ะเด็กๆเปลี่ยนนิดเดียวเองเด็กๆคือว่าผิดตรงไหนคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะครูเอนับถอยหลังแล้วนะ5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วค่ะ
คำที่ถูกต้องก็คือ กฎหมายสะกดด้วย
ดอชฎานั่นเอ
ดอชดานะคะไม่มีหยักนะคะกฎหมายไม่มีหยักนะคะคำต่อไปค่ะ
ง อ้าวคำนี้ปรากฏค่ะเหมือนกันเลยกฎเดียวกับเมื่อกี้เลยหรือเปล่าคะครูทิพย์
แค่อย่างนี้เองค่ะ
สลับกันนั่นเองโอ้ยคำนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ
แค่สลับตัวสะกด ง่ายไหมง่าย
เฉลยเลยละกันเนาะ
เฉลยเลย
คำนี้กดใช้ตอประตักนั่นเองนะคะอย่าใช้ผิดนะคะ อ้าวคำนี้ครูทิพย์ออกเสียงสิคะ
กะเทยค่ะ
ครูทิพย์ออกเสียงอีกทีสิคะเด็กเผื่อเด็กๆไม่ได้ยินค่ะ
กะเทยค่ะ
อ้าวฟังครูทิพย์ออกเสียงแล้วตัวอะไรมันผิดคะ
อะไรผิดคะ อะไรต้องหายไปแน่ๆ
ต้องหายต้องตัดออกค่ะคำนี้
ใช่มีคำตัดออกค่ะ
ครูเอนับถอยหลังแล้วนะคะ5 4 3 2 1หมดเวลา กะเทยไม่มีรอเรือนะคะเขียนให้ถูกเขียนให้ถูก
คำต่อไปค่ะคำว่ากาลเทศะกาลเทศะ คุณทิพย์ใบ้ให้นิดนึงมีเกินมาค่ะ
อ้าวตัดออกอีกแล้วค่ะ
ต้องตัดแต่จะตัดตัวไหนเอ่ยเด็กๆลองคิดสิคะ
อ้าว
เราจะตัดตัวไหนออกมีคำมีสระเกินมาแล้วกันและใบ้ให้ด้วยว่าเป็นสระอะ
อ้าวเอาอะไหนออกคะ
เอาอะไหน
อะหน้าหรืออะหลังดีคะ
เราจะใช้อะไหนดีคะอะหน้าหรืออะหลัง
ใช้อะหน้าหรืออะหลังดี
อะคุณทิพย์ใบ้ให้แล้วนะ อะสระอะต้องตัดออกค่ะ
อ้าวตัดเลยค่ะเฉลยนะคะ ไปเลยค่ะ กาลเทศะจะไม่มีสระอะตรงลอลิงค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้คำไทยที่เรามักจะใช้ผิดในชีวิตประจำวันไปแล้ว หลังจากนี้หวังว่าเด็กๆจะใช้คำได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะเพจนี้นะคะคุณครูเอกับคุณครูทิพย์นะคะต้องขอขอบคุณเพจคำที่มักใช้ผิดในภาษาไทยนะคะของพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานเอาไว้ด้วยนะคะที่ มีคำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ หวังว่าต่อไปเด็กๆคงจะใช้คำในภาษาไทยได้อย่างถูกต้องกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวจะมาพบกันใหม่ในเก็บความรู้กับครูภาษาไทยในคลิปหน้านะคะวันนี้หมดเวลาแล้วครูทิพย์และครูเอขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ